เคยจะไปไหนน่ะ
อ๋อเคยจะไปซ่อป่าละ
อ๋อ
แล้วเคยบอก
เออ เออบ่ไป นี่น่าจะไปแอลอยู่
ไป ไปแอวไหน
ได้ไปแอลไปหลวง เต้นลำวง
เออเนาะแอนแน่แน่ ละ
เจ้า
เคยไปตัวได้ก่อ
ไปได้เคยอู้ไปเรื่อยเดี๋ยวพี่จะเดือดหัว
เคยไปได้แอลตัวล่าเมือนแล้วนะล่าหายไปแยกกันที่อื่นมาล่ามาบ้านเคยมีความสุขล่าไปแอลไหนเคยก็อยากจะไปตัวล่าเนาะ
อืม เออ อืมนี่อะไรดีอะ เอาอี เคยจะไปแต๊กะ
ไป
เอาอี เคยต้องไปแปลงร่างก่อน
ก็ไปอย่างเอี้ยบ่ได้
บาได้ก็เดี๋ยวไปเขาหันเขาจะมาเล่าให้พี่พี่จะเดือดหัวตีโดนตะกูเนี่ย
เคยต้องแปลงร่างด้วย
แม่น ถ้าเคยให้ไปเคยต้องเจือแหละ
อ๋อต้องเยอะละ
ใช่
ต้องเอาเขยไปแปลงร่าง
แม่น
ได้ เคยจะบ่เชื่อใครเคยจะเชื่อล่าคนเดียว <laughs> เนาะ
โอเค
โอเคตามนั่น
จำนั้น
ไปละจะไปทางใด
ไป ไปจังเพ
<laughs> ละ อันนี้คนนะบัดจะใครมดส้มนะ
เนี่ย
โอ้ธรรมโมสังโฆเหเลย
โอเคละ ได้เลย ไม่มีใครจำได้แน่นอน
อ้ายเดี๋ยวกูจะเมาตัวเก่าไว้แล้วก็อีก ละ รับรองอีพี่จำมาได้แน่นะ
รับรอง
พี่ถ้าเอาปะมันไหนเขาจะยี่ไงเอา
เขาต้องเนียนๆไว้ก่อน
เนียนๆล่าต้อง
แม่น
แขน
เคยห้ามมีพิรุธ
ห้ามมีพิรุธ
ใช่
อันเขาไปบอก
ไป เคยเตียวหนีบหนีบ
ฮะ
เตียวมันเหมือนไม่ยิงนะหนีบหนีบขายอ่ะแล้วเคยเตียวยังว่าใจคนนึกว่าจะยับได้
ยังไม่ยิงเนี่ย ทำ ไง กูบอกเคยยังอีชักเกลือล่าเว้ย
ก้อยๆ แท้
เฮ้ย ฮะ
ฮะ
อีปีมา จะได้ดีอ่ะ
เคยต้องแปลงเสียงน้อยๆแล้วอู้ไทยเอา
แปลงเสียงน้อยๆอู้ไทยเอา
แม่น
จริงเหรอ
โห อีล่า มันจะไปไหนมาเดียวเนี่ยฮะ แล้วมาแต่งตัวมาฮะ
น่าจะไปแอวไปหลวงพี่
เอไปหลวง
แม่นเต้นลำวง
แล้วอันนี้ไผ่ตั้งไหน
เพื่อนละ
เพื่อนที่ไหน
พี่จำมาได้กา
ไผ่น่ะ
ที่มันลูกเกาหลีมาเขาแล้วเนี่ยมันปีกมาแหมรอบเนี่ย
ปิ้งมาบ้านกะ
ปีกมาแอวบ้าน
อ๋อ กะแล้วก็มันอู้ภาษาไทยได้อย่างเดียวก็สวัสด
มันีพูดไทยได้
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โอ้ย
มันน่าคุ้นๆอีกละ
หนูหนูเพิ่งมาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อกะ
หนูไปอยู่เกาหลีเมินขนาดเลย
โห อะยังไทยเกิงเมืองเกิง
คือหนูหนูเป็นลูกครึ่ง
หึงอ๋อกะ
เคยเออเคยวะ อ่าอ่าอ่าหนูหนูไปอยู่กับน้องเบนไปรับจ้างเลี้ยงหมูค่ะ
อ๋อแต่ว่า
ปกติอยู่เกาหลีมันอู้เกาหลีแล้วพี่
แม่น
อ๋ออันบอ
อืมหนูชื่อแบฮิมฮี
แบฮิมฮี
จ้า
ปอดพอดีแล้วจะไปอยู่เกาหลีอ่ะถ้าอยู่เมืองไทยนี่ตายแน่ๆเฮ้ยแบฮิมฮีเนี่ย
หนูหนูก็ ไม่ได้มาเมินละทีแรกตั้งใจว่าจะมาปีแล้วหมายจะมาเมื่อปีแล้วเนาะ
อืม
ปีแล้วไม่ได้มาสักกำ
อ๋อ
ก็เลยได้มาปีนี้
เลยมาปีนี้แล้วประเด็นจะไปเอางานประหลวงกับอีล่า
ใช่อันนี้อันนี้ใครเหรอ
พี่สาว
อ้าวนึกว่าคุณแม่
อ้าปีมัน
อ๋อเหรอ
ตายยังบ่พอดีๆแม่มันต้องแก่แล้วนี้ก่ะ
โอ
เอ้ อปีมึงนี่ปากบ่ค่อยงามเท่าไหร่เนอะ
ย พี่สาวเหรอ
พี่สาวค่ะ
ดูผิวพรรณเนาะโอ้โหแขนนี่เรียวสวยเหมือนถ่านอัดแท่งเลย
อ้า มาเพียกมาเพียก แล้วตัวงามจ๋าฮะฮอโลปะโถธรรมโมสังโฆเฮ้ยพะระพะระพะระเสื้อกับกระโปรงอันหนึ่งสีเหลืองอันหนึ่งสีเขียวเข้ากันตายอะ
อันนี้แฟชั่นเกาหลีค่ะ
อันนี้นะ
ค่ะ
ปะโถ พอมันใส่เกลือบ้ามันเข้ากันที่ไหนอันนั้นหน้าแข้งกันอะกูบอกอย่างไม้หน้าสาม ปะโถเขาพอมือหน่อยเหรอโห นึกว่าไม้กอบขี้งัว
ค่ะพูดดีๆนะคะ
อ๋อ
ไม่อยู่เกาหลีประกอบขี้หมู
อ่าขอขี้หมูกับน้องเบนไง
โอ้ ปะโถธรรมโม้
โอ ป้าป้าโอ้ยป้าพี่สาวนี่สวยจังเนาะ
งามกะโธ่
โอ้ยนี่จมูกเหรอ
แน่นอน
โอ้ยรูจมูกสวยงามเหมือนถ้ำขุนตาลเลย
อ๋อ มันจะไปใหญ่อย่างขนาดนั้นก็อีล่ะเปื้อนมึงนี่ปากบดีเลยกูเพิ่งเข้าบ้านเลยอย่างอีนะกูหนูแค่ชอบเนอะเปื้อนมึงนี่นะปากหมา อืมพอฮะแต่งตัวป้อมพอตัวก็พอ
นี่แหละถึงรู้ว่าทำไมพี่เขยถึงเมาน้องล่า ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้นี่แหละเนาะ
ฮะ พี่เคยมันนี่นะมันมามีวันจะมาเมาอีล่าได้หรอกเพราะว่าปีมันเนี่ยบ่เฮอ อืมเนาะ
อืม
ทำโม
ไม่แน่ละค่ะ หนูไปก่อนนะคะ
อื
โอ
มธรรมโม้สังโฆอีล่า
โอ้โห
เพื่อนมึงแต่ละคนนี่นะ
อันนี้นมเหรอเนี่ย
เออ
นึกว่าถุงกาแฟ
ไอตาบะหมี่มอน
อ่าคือว่าหนูล้อเล่นค่ะ
เออ
ความจริงคุณพี่ก็สวยนะคะ
แน่นอนกะ
โอ้ยงามเหมือนนางฟ้า
อืมนางฟ้าอยู่บนสวรรค์กะ
เห็ดนางฟ้าค่ะ
อื มปากมึงนี่นะจะไปไหนฮะบดีแต่
ผู้พันผู้รัก
ฮะ อีแบฮิมฮีมาเดี๋ยวนี้มึงจ๋าปูขวานมึงโจ๊กกูกับอีล่ามึงไปไหนอ่ะมันอย่างไรมาเดี๋ยวนี้ อีแบฮิมฮี